สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่องสมรภูมิคอมเมนต์กันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวแล้วก็คอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวระหว่างประเทศไทยกับเวียดนาม ข้อมูลจากเว็บไซต์ไทยนิวได้กล่าวว่า เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานสถิติแห่งชาติเวียดนาม รายงานว่าเวียดนามต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ราว หนึ่งล้านแปดแสน คนในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ เพิ่มขึ้นจาก สามสิบหกจุดหก เท่า เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางมาเยือนเวียดนามเพิ่มขึ้น เนื่องจากรัฐบาลของเวียดนามเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ และการกลับมาให้บริการเที่ยวบินพาณิชย์ระหว่างประเทศอีกครั้งองค์การบริหารการท่องเที่ยวของเวียดนามนะครับตั้งเป้าว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเยือนเวียดนามมากกว่า แปด ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในขณะที่เวียดนามมีนักท่องเที่ยวจากชาวต่างชาติเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าชาวเวียดนามกลับมาเที่ยวที่ประเทศไทยมากขึ้น มากกว่าที่นักท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวที่ประเทศเวียดนามล่าสุดครับท่านผู้ชมครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเว็บไซต์ วี เอ็น Express เวียดนามและสื่อ Facebook อย่าง Hanoi News ได้กล่าวว่าในช่วง สิบ เดือนแรกของปี นักท่องเที่ยวเวียดนามเกือบ เก้าแสน คนมาเที่ยวที่ประเทศไทย สูงเกือบ สอง เท่าของจำนวนนักท่องเที่ยวไทยมาเที่ยวที่เวียดนาม ห้าแสน คนผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งชาติของเวียดนามกล่าวว่าในช่วง สิบ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามเกือบ เก้าแสน คน เดินทางมายังประเทศไทยเกือบ สอง เท่าของจำนวนนักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทางไปเที่ยวที่เวียดนามประธานบริษัท เอช จี Aviation เอ็น จี โอ มินดุกได้กล่าวว่าคาดว่าในอีก สอง ปีข้างหน้าจำนวนนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามจะเดินทางมายังประเทศไทยสูงขึ้นถึง หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านคน โดยเฉพาะจังหวัดกรุงเทพมหานคร และประเทศไทยโดยทั่วไปมักจะเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวเวียดนาม ข้อได้เปรียบจุดหมายปลายทางของประเทศไทยคือมีเที่ยวบินจำนวนมากและเวลาเที่ยวบินสั้น ราคาถูกหากบินจากฮานอยผู้โดยสารจะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง และจากนครโฮจิมินห์ซิตี้จะใช้เวลาเพียง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นาที สื่อเวียดนามได้กล่าวต่อว่าประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ สวนสนุก ถนนคนเดินยามค่ำคืน สถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์มากมาย เหมาะสำหรับแขกทุกประเภทตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้ใหญ่ นอกเหนือจากแหล่งช้อปปิ้งแล้ว ยังมีอาหารไทยที่หลากหลาย ตอบสนองความต้องการของชาวเวียดนาม นอกจากนี้ประเทศไทยยังมีกิจกรรมการส่งเสริม และการรณรงค์การสื่อสารมากมาย เพื่อให้นักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางมายังประเทศเวียดนามมากขึ้น อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเวียดนามจำเป็นต้องส่งเสริมกิจกรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยว อย่างเช่นการเข้าร่วมงานแสดงสินค้า การท่องเที่ยว เพื่อแนะนำต้อนรับคณะผู้แทนธุรกิจ และนักลงทุนไทยจำนวนมากในการสำรวจ สนับสนุนสายการบินเพื่อเปิดเส้นทางเพิ่มเติม แล้วนี่นะครับก็เป็นข้อมูลของสื่อทางเวียดนามที่พวกเขาได้วิเคราะห์การท่องเที่ยวของไทยกับเวียดนามนะครับจากข่าวนี้นะครับก็ทำให้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากซึ่งทางเพจ Facebook อย่าง Hanoi News นะครับมีคอมเมนต์ประมาณ สองพัน คอมเมนต์แล้วก็ทาง วี เอ็น Express ก็มีคอมเมนต์จำนวนมากนะครับแอดมินได้หยิบยกมาบางส่วนเท่านั้นนะครับชาวเวียดนามคนแรกนั้นเขาได้เข้ามาเปรียบเทียบเรื่องค่าใช้จ่ายในประเทศไทยกับเวียดนามว่าในปีนี้ผมมีส่วนร่วมในการท่องเที่ยวที่ประเทศไทยสองครั้งคือกรุงเทพมหานครภูเก็ตพัทยาใช้จ่ายไปหกล้านดองถ้าหากเที่ยวในประเทศจะใช้ประมาณสิบล้านดองขึ้นไปคุณจะเลือกแบบไหนซึ่งจากความคิดเห็นนี้ก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับหลายท่านนะครับคนแรกนั้นเขาได้แชร์ประสบการณ์ว่าถ้าไปเมืองไทยใช้จ่ายน้อยจะมีที่พักไม่ค่อยดีนักถ้าไปเวียดนามในประเทศของเราจะมีที่พักดีๆแต่มีราคาแพงกว่าสรุปว่าเมืองไทยถูกกว่าลองเปรียบเทียบดูว่าแบบไหนดีกว่าฉันไปพักที่รีสอร์ทในภูเก็ตและพบว่ามีราคาแพงกว่ารีสอร์ทระดับห้าดาวของเวียดนามถึงสองเท่าแต่ทะเลนั้นแย่กว่าเวียดนาม คนต่อมาได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนะครับโดยเขาบอกว่าหกล้านดองแต่คุณภาพมากกว่าสิบล้านดองไปเที่ยวในประเทศรู้สึกมีความสุขถ้าคุณถูกจำกัดเหมือนเวียดนามคุณจะไม่อยากไป ส่วนคนถัดมานะครับได้กล่าวต่อไปว่ารายได้ของคนไทยสูงขึ้นแต่การเดินทางถูกกว่าและคุณภาพการบริการดีขึ้นมันง่ายเกินไปสำหรับลูกค้าที่จะเลือกอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเวียดนามจำเป็นต้องทบทวนตัวเองอย่างจริงจังส่วนคนถัดมาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่าการไปประเทศไทยมีค่าใช้จ่ายหกล้านดองสำหรับทัวร์ต้องช้อปปิ้งให้มากการท่องเที่ยวจะมีจำกัดถ้าหากว่าเดินทางไปเองคุณภาพจะดีกว่าราคาจะประมาณสิบล้านดองชาวเวียดนามคนถัดมาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อไปอีกนะครับซึ่งเขาบอกว่าฉันเลือกในประเทศฉันเคยไปสามจังหวัดในปีนี้และภูมิทัศน์ของเวียดนามนั้นสวยกว่ามากที่สำคัญที่สุดคือไม่ได้ทำให้เงินไหลออกนอกประเทศเหมือนกับไทยคนถัดมาครับเขาบอกว่าทุกปีครอบครัวของฉันจะไปเมืองไทยสองครั้งพักในโรงแรมห้าดาวกินและดื่มได้ดีมากในขณะที่เพื่อนของฉันไปเที่ยวที่เวียดนามสองครั้งค่าใช้จ่ายแพงกว่าครอบครัวของฉันถึงสองเท่าพอกลับมาฉันบอกว่าฉันตัดสินใจถูกคนถัดมาครับเขาแสดงความคิดเห็นว่าคนเวียดนามหลายคนชอบสัมผัสกับประสบการณ์แปลกๆในพัทยาที่ไม่มีในเวียดนามชายหาดไม่เหมือนกันความรู้สึกเมื่อขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศก็หรูหรากว่าแตกต่างจากความรู้สึกในประเทศและได้พบกับผู้คนที่มีวิถีชีวิตทางวัฒนธรรมเช่นเดียวกับเรา ชาวเวียดนามคนถัดมาได้แสดงความคิดเห็นว่าไม่ต้องพูดถึงถ้าหากคุณเป็นผู้ถือหนังสือเดินทางอเมริกันคุณไม่จำเป็นต้องขอวีซ่าเพื่อเข้าประเทศไทยในขณะที่ไปเวียดนามคุณต้องยื่นขอวีซ่าแม้ว่าคุณจะเป็นคนเวียดนาม หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีหน้าตาเป็นคนเวียดนาม มีชื่อเวียดนาม และสามารถทานน้ำจิ้มปรุงรสและกะปิได้ชาวเวียดนามคนต่อมาได้เข้ามาแชร์ประสบการณ์ว่าฉันก็เหมือนกับคุณ ฉันไปเมืองไทยปีละสามครั้ง แทนที่จะไปเที่ยวในประเทศ แต่รู้สึกว่ารำคาญและไม่สบายใจ ฉันเลือกที่จะไปในที่ที่ฉันได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น มาต่อกันที่ความคิดเห็นคนถัดมาครับเขาบอกว่าเข้าใจง่ายๆ ค่าตั๋วเครื่องบินไปประเทศไทยถูกกว่า ค่าบริการระดับมืออาชีพเหมาะสม แม้ว่าทิวทัศน์ไม่จำเป็นต้องสวยงามกว่าเวียดนามก็ตาม ราคาสินค้าทางตรงไม่มีการตัดราคา แค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้อยากไปเมืองไทยมากกว่าเวียดนามแล้ว นักท่องเที่ยวเวียดนามยังคงรู้สึกเบื่อหน่ายกับการเดินทางภายในประเทศ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนถัดมาครับ การไปเมืองไทยแล้ว รู้ว่าเวียดนามล้าหลังแค่ไหน เป็นมากกว่าวิธีการทำการท่องเที่ยว แต่อาหารหรือทิวทัศน์ธรรมชาติอยู่ไกลจากเวียดนาม จากความคิดเห็นนี้นะครับ คนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่า ถูกต้อง ฉันก็เห็นด้วยกับคุณเช่นกัน คนถัดมานะครับได้เข้ามาตอบเสริมว่า ดังนั้นไม่ว่าอุตสาหกรรมใดก็ตาม ปัจจัยของมนุษย์มีความสำคัญเสมอ ความโปรดปรานของธรรมชาติเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น ชาวเวียดนามคนถัดมาได้กล่าวเพิ่มเติมต่อไปว่า หากมีมากกว่าแค่การท่องเที่ยว ประเทศไทยคงไม่ติดอันดับจุดหมายปลายทางนานาชาติที่มีผู้คนหนาแน่นที่สุด สิบ อันดับแรก ส่วนคนถัดมานะครับได้กล่าวว่า เพียงแต่ว่าคุณยังไม่ได้ไปถึงจุดสิ้นสุดของประเทศไทยของพวกเขา แต่ในความคิดของฉัน ภูมิทัศน์ของพวกเขาด้อยกว่าเวียดนาม แต่ก็ไม่มากนัก เขาเด่นกว่าเราเรื่องการเปิดรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ นโยบายในประเทศเขาก็เปิดเมื่อไปเที่ยวเมืองไทยก็มีที่เที่ยวให้จับจ่ายใช้สอย และมีกิจกรรมน่าสนใจมากมาย แต่การเดินทางในเวียดนามนั้นมันน่าเบื่อ และยังมีเรื่องโกหกอีกมากมาย ชาวเวียดนามคนถัดมานะครับได้บอกว่าต้องรู้จักสถานที่ที่สวยงามของประเทศไทยให้มากขึ้น คุณต้องการชมทิวทัศน์ของภูเขา ทะเล และหมู่เกาะ อุทยานแห่งชาติ ป่าไม้ และมรดกทางวัฒนธรรมให้มากขึ้น แล้วจึงเปรียบเทียบ อย่าลืมไปด้วยตัวเอง ไม่ใช่ไปกับทัวร์ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนถัดมาครับ วิธีที่ดีที่สุดในการพัฒนาคือการพึ่งพาศักยภาพของตนเอง คนถัดมาครับ ด้วยธุรกิจการท่องเที่ยวที่แข็งแกร่ง ใครๆต่างก็ทำอาชีพของตัวเอง แม้ว่าเวียดนามจะดีขึ้น แต่ก็ยังจะแพ้ในระยะยาว มาต่อกันที่คอมเมนต์ถัดมานะครับ เขาบอกว่าการท่องเที่ยวของไทยทำได้ดีมาก ยินดีเป็นอย่างยิ่ง คอมเมนต์ถัดมาครับ เวียดนามมีภูมิประเทศที่สวยงามมาก น่าเสียดายที่การท่องเที่ยวของเราไม่ดึงดูดนักท่องเที่ยว แหล่งรายได้จำนวนมากจากลูกค้าในประเทศ หากบริการมีความหลากหลาย และไม่ถูกจำกัด จากคอมเมนต์นี้นะครับ ชาวเวียดนามคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่า ภูมิทัศน์ของไทย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ มีความสวยงามไม่แพ้กัน ดังนั้นอย่านำภูมิทัศน์มาเป็นข้ออ้างอีกต่อไป ถ้ามีเงินผมก็ยังไปเที่ยวที่ไทย อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ ไม่เที่ยวในประเทศ คนถัดมานะครับได้เสริมว่าคุณคิดว่าอะไรไม่ดึงดูดนักท่องเที่ยว อ่านสถิติปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีที่มีการนักท่องเที่ยวสูงสุดก่อนเกิดการระบาดของโควิดโดยมีนักท่องเที่ยวในประเทศมากถึง แปดสิบเก้า ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเปิดประเทศหลังการแพร่ระบาดโควิดก็เพิ่มขึ้นเป็นเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านคนและคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกในอนาคตความคิดเห็นชาวเวียดนามคนถัดมานะครับเขาก็ได้เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างไทยกับเวียดนามว่าเพิ่งกลับจากเมืองไทยพูดตามตรงภูมิทัศน์ของไทยไม่ได้สวยไปกว่าเวียดนามและอาหารก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันแต่ว่า หนึ่ง บริการเป็นมืออาชีพ สอง สินค้าอุดมสมบูรณ์และหลากหลาย สาม ราคาคงที่และสม่ำเสมอ บริการเท่าเดิมราคาเท่าเดิมไม่ว่าจะไปที่ไหน สี่ ไม่มีความรู้สึกว่าโดนโกงราคาทุกอย่างเปิดกว้างและโปร่งใส การเดินทางคือการพักผ่อนคลายเครียดนักท่องเที่ยวต้องการสองสิ่งคือความปลอดภัยและความโปร่งใสเวียดนามไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้แต่เป็นเสี่ยงเอาเปรียบทำลายล้างด้วยความคิดมาเพียงครั้งเดียวคงอีกนานนักกว่านักท่องเที่ยวจะกลับมาเวียดนามอีกครั้งความคิดเห็นถัดมานะครับเขาบอกว่าประเทศไทยไม่ได้สวยไปกว่าเวียดนามอาหารไทยไม่ได้ดีไปกว่าอาหารเวียดนามแต่วิธีการและทัศนคติในการบริการลูกค้านั้นดีกว่าเวียดนามมาก คอมเมนต์ถัดมาครับถ้าฉันมีเงินฉันจะไปเมืองไทยถ้าถามว่าเพราะอะไรเนื่องจากการแสวงหาผลประโยชน์จากนักท่องเที่ยวของชาวเวียดนามนั้นแย่มากมีทุกพื้นที่การท่องเที่ยว ชาวเวียดนามคนถัดมาครับที่จริงแล้วเวียดนามไม่มีอะไรน่าดึงดูดเลยในขณะที่ตั๋วเครื่องบินมีราคาสูงเกินไปและราคาห้องพักก็สูงและคอมเมนต์สุดท้ายนะครับเขาบอกว่าการท่องเที่ยวภายในประเทศตึงตัวการท่องเที่ยวเป็นกิจวัตรทุกที่ก็เหมือนเดิมนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาถึงเวียดนามหลังเวลาสามทุ่มแทบไม่มีที่ไปนอกจากไนท์คลับและคลับเบียร์ที่เต็มไปด้วยควันแต่การเดินทางมาที่ประเทศไทยจะมีระเบียบและราคาไม่แพงและก็มีชื่อเสียงในด้านการเดินทางราคาถูกและไม่โดนหลอกและทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นของชาวเวียดนามนะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับการรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งยังไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมองลองไต่ตองอีกครั้งและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ